เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand
อ่ะ
เอาละครับ เอาละครับ บนความเชื่อว่าแก้รัฐธรรมนูญบนความเชื่อว่าตั้งกรรมการปรองดองจะเป็นอีก2ปฏิบัติการในการที่จะ ลดอุณหภูมิของประเทศ
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลก็พยักหน้าโอเคละไฟเขียวละ
อืมอืม
แต่ถึงขั้นปฏิบัติการปรากฏว่า คนของพลังประชารัฐ
โอ้
กลุ่มหนึ่งก็ ไปกระซวกประธานชวนเรื่องตั้งกรรมการปรองดอง
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปเข้าชื่อกับ บรรดาสว
สว ยื่นส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าทำได้ไม่ได้อืม
ยื่นตีความ ร่างแก้รัฐธรรมนูญ มันก็ทำให้สังคมก็สับสนพอสมควรแต่ก็แฟร์ๆนะก็ฟังทางซีกรัฐบาลก็อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสักนิดหนึ่ง
อ่ะชอบไม่ชอบลองฟังดูสักนิดนะคะรู้ว่าหลายคนอาจจะเห็นชื่อนี้แล้วจี๊ดขึ้นมาไม่ชอบนะคะแต่ลองฟังเหตุผลเขาละกันนะคะว่าเขาจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรดีไหมคะอืม
เอาละครับเราจะไปกันที่
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่กำลังต่อสายใช่คุณวิรัต
เราจะต่อสายไปที่
รัตนเศรษฐ์ค่ะประธานวิปรัฐบาลเดี๋ยวสักครู่นะคะกำลังพยายามต่อสายอยู่นะคะเพราะว่านัดหมายกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้คุยแน่นอนนะคะ ไปกันที่คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะคะประธานวิปรัฐบาลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับคุณวิรัตช่วยอธิบายแทนรัฐบาลสักนิดก็ดีนะขณะนี้สังคมเขาสับสนนะครับก็คือขณะที่รัฐบาลพยักหน้าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญขณะที่รัฐบาลพยักหน้าเรื่องตั้งกรรมการปรองดองปรากฏว่ามีคนของพลังประชารัฐกลุ่มหนึ่งก็ไปเข้าชื่อกับสวยื่นตีความ
อืม
ร่างแก้รัฐธรรมนูญ คนของพลังประชารัฐอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปป่วนท่านประธานชวนสังคมก็เลยสับสนว่าตกลง พลังประชารัฐและรวมถึงรัฐบาลเอาไงแน่ทั้งสองเรื่องเนี่ยอธิบายสักนิดสิครับมันสับสนนะ
เอาไงแน่ เออ ตกลงที่ อืม ค่ะ
ในเรื่องแรกเลยใช่ไหมครับ
ถ้า
ครับครับ
ค่ะ
ครับในเรื่องแรกเลยผมเรียนนี้ครับว่า
เอาเรื่อง ครับครับ
เมื่อวานเนี่ยผมลงไปแถลงเกี่ยวกับเรื่องความคืบหน้าในส่วนของ
ครับ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่ง
ครับ
น้องๆนักข่าวหลายคนเนี่ยก็ถามว่าวันนี้จะลงมาสัมภาษณ์ไหมผมบอกสักครู่นี้ผมลงไปเพราะวันนี้ผมเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ผมประชุมในส่วนของคณะทำงาน วิปรัฐบาลก่อนที่จะประชุมวิปรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเสนอญัตติในส่วนของที่ท่านสมชายท่านไพบูลย์เนี่ยได้ยื่นไป
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกกับทางผู้สื่อข่าวว่า
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้เนี่ย ดีแล้วที่เขายื่นมาเพื่อผ่านทางรัฐสภา
ครับ
เพื่อให้รัฐสภามีมติเนี่ยให้ส่ง แต่ทุกครั้งเนี่ยจะเป็นที่ที่เขาส่งเนี่ยส่งไปที่ประธานแล้วให้ประธานเนี่ยส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้มาขอมติก็แปลว่าไงฮะก็แปลว่าอย่างน้อยๆนี่ก็ต้อง
ครับ
รอบรรจุระเบียบวาระ แล้วมาพิจารณากันก่อนว่า จะส่งไปดีไหม หรือไม่ต้องส่ง
ครับ
มีสองประเด็น
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยวันที่ 17 18ที่หลายท่านกลัวว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่ได้รับการพิจารณาผ่านการวาระหนึ่ง
ครับ
ก็ยืนยันฮะว่า 17 18 นี้เนี่ยได้โหวตแน่
ได้โหวตแน่
ได้โหวต
ทั้งหมดเลยทั้ง7ร่างได้โหวตแน่แล้วก็ผ่านกระบวนการต่อไปก็คือการตั้งคณะกรรมาธิการมาพิจารณา
ค่ะ
ในส่วนที่จะต้องส่งไป ตีความ ก็เป็นหน้าที่ของหลายๆคนที่ก็มีความรู้สึกว่าเขาสงสัยอ่ะ เขาถามคนโน้นถามคนนี้ ก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนไงเพราะเป็นแต่ความเห็นเพราะความเห็นแต่ละคนบอกว่าถามว่าสามารถแก้ได้ไหมที่มีสสรมี256ได้ไหมก็มีแต่ ผู้รู้ผู้สันทัดบอก อีกแบบหนึ่งบางท่านก็ตอบอีกแบบหนึ่งแต่พอมาบางคนก็อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความเห็นแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้ผูกพันองค์กรไหน สิ่งที่หน่วยงานที่ผูกพันทุกองค์กรก็คือศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เลยมีความคิดว่างั้นส่งไปถามดีไหม ผมก็บอกว่าถ้าอยากส่งไปถาม ถามเลย แต่ไม่กระทบกระเทือนในส่วนของ การทำงานของคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเขาก็ทำเรื่องก็ส่งไป แล้วก็มีน้องๆหลายคนในพรรคพลังประชารัฐถามว่า เป็นยังไงเซ็นแล้วเป็นยังไงผมก็บอกว่าในอดีตที่ผ่านมา มีการเสนอการตีความอย่างนี้ล่ะ
ครับ
306 สส ที่แก้ไขรัฐธรรมนูญถามว่ามีสิทธิ์แก้ไขตรงนี้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งใน306เสียงที่ถูกให้ แก้ข้อกล่าวหา นะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าก็ดี จะได้เคลียร์ว่าในส่วนที่เราถูกทำไปเนี่ย มันมีผลอย่างไร
ครับ
ถามว่าตรงนี้จะอีกนานแค่ไหนส่วนครับอีกเดือน2เดือนหรือ3เดือนอันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ การที่เขาส่งเรื่องไปนี่ ก็ถือว่า เป็นทางออกในส่วนหนึ่งของ รัฐสภาว่าที่ทำไปถูกต้องหรือเปล่า
ครับครับครับ เรียนถามคุณ
ก็เลยไม่ได้ห้ามอะไร
โอเค
แล้วก็อย่างท่านสมชายพอท่านไพบูลย์พอท่านเสร็จท่านก็ส่งสำเนามาให้ผมดูผมเอาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะเพราะหน้าที่ของผมก็คือ ประสานงานเพื่อให้มีการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโหวตในวันที่ 17 18
ครับคุณวิรัตครับ
ทราบมาลึกๆก็คือ
ครับ
ท่านประธานชวนหลีกภัยเนี่ยท่านจะ นัด วันพุธนี้ฮะคือวันพรุ่งนี้
พุธนี้ วันพรุ่งนี้
ค่ะ
มาสักช่วง 14 นาฬิกาเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะ ประชุมวิป3ฝ่าย ฝ่ายวุฒิสมาชิกสสฝ่ายค้านแล้วก็สสรัฐบาลว่า
ครับ ครับ
17 18 เนี่ยจะตกลงเนี่ย เราจะ ดำเนินการกันแบบไหน
ครับ
เช่นวันนี้มี ญัตติกฎหมายที่เสนอเข้ามาเนี่ย6
ครับ
วาระ
ครับ
6 ฉบับแล้ว
ครับ
ส่งมาผ่านการพิจารณาแล้ว
ครับ
ไม่สามารถที่จะอภิปรายได้6 ฉบับ แล้วก็มีฉบับของไอลออีก 1 ฉบับเป็น7
ครับ
ฉบับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมาทำพิธีกรรมว่า โหวตพร้อมกันไหม
ครับ
หรือ 6 ร่างโหวตก่อนหรือจะรวมโหวตพร้อมกันเนี่ยฮะอย่างเนี้ย
อืม
อืม
ตัวอย่างอย่างเนี้ยในการที่จะประชุมวันพรุ่งนี้
ครับ
แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เวลาในการอภิปราย ฝ่ายไหนได้เท่าไหร่
อือฮึ
ฝ่ายนี้ได้เท่าไหร่
ครับ
ก็แบ่งกันให้เสร็จครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ไม่มีอะไรฮะก็เป็นไปตามนี้แหละครับ
ครับครับผู้หลักผู้ใหญ่ในพลังประชารัฐไม่ห้ามปรามไม่เบรกบรรดาสสที่จะไปเข้าชื่อยื่นตีความเหรือครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของ บรรดาสสอันนี้ผมต้องเรียนตรงๆนะครับว่า ก็เป็นการรับรอง
ครับ
แล้วก็เป็นการรับรองแล้วก็เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเอกสิทธิ์แล้วกันใช้คำว่าเอกสิทธิ์ของสส
ครับ ครับ ครับ
อืมสส
ที่จะดำเนิน
ครับ
อืม
การ
ครับครับ
เช่นบางทีมีกฎหมายคนนี้คนนี้ขอ หรือคนนั้นขอให้เซ็นรับรองก็
ครับ
อันนี้ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ก็เพียงแต่ถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ถามว่าเซ็นแล้วเป็นไงไหม ก็ตอบว่าไม่เป็นไรก็ทุกคนก็ไม่มีปัญหาครับก็
โอเค ครับ ครับ ครับ
เซ็นกันเยอะฮะ
ครับครับ
ไม่ใช่เฉพาะเซ็นเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับครับทีนี้ตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่ามีสสแค่พรรคเดียวเท่านั้นนะครับที่ไปเข้าชื่อร่วมกับสวเพื่อยื่นตีความพรรคอื่นพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเขาไม่เอาด้วยเลย มีข้อสังเกตอย่างไรครับตรงนี้ครับ
อืม
ก็ตอนแรกก็ดูแล้วสวอย่างเดียวก็น่าจะพอฮะ
ก็นั่นน่ะสิ
แต่ทีนี้ว่าก็ท่านสมบูรณ์ก็เคยท่านไพบูลย์ก็เคยเป็นสวมาก่อนแล้วก็มีสายใยอยู่ในทางโน้นแล้วก็อย่างว่าแล้วท่านก็อยู่ในพลังประชารัฐ
ห้า ห้า ห้า
ก็อยู่แค่นี้ก็ขอเป็นแค่นี้ถ้าเผื่อเป็นมากกว่านี้เดี๋ยวท่านจะตกใจกันอีก
ห้า โอเค ด้วยความเคารพด้วย
ตรงนี้คงไม่เป็นประเด็นนะฮะแค่รับรองเฉย
เข้าใจ แต่งี้ฮะคุณวิรัตครับด้วยความเคารพจริงๆนะฮะมันเป็นเอกสิทธิ์สสเข้าใจเลยแต่ในทางการเมืองบางครั้งมันเป็นเรื่องสัญญาณบางครั้งมันเป็นเรื่องสัญลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ในทางการเมืองเนี่ยสสพลังประชารัฐโอ้โห เยอะแยะเลยไปเข้าชื่ออย่างนี้นะครับ มันในทางการเมืองมันจะเกิดสัญญาณที่สับสนหรือเปล่า
ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เรียนตรงๆครับไม่มีอะไร
ในทางการเมือง ไม่มีอะไรนะ
แล้วก็
อืม
โอเค
ในฐานะที่ผมเป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เราก็ได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วทั้งหมดนะครับว่า
ครับ ครับ
ในวันที่ 17-18 เนี่ยเราจะต้องดำเนินการ
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีร่างหนึ่งร่างใดได้ผ่าน
ครับ โอเค
บ้างที่จะไปผ่านวาระหนึ่งเพื่อจะต้อง
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะผมเองนี่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยตั้งแต่ตอนหาเสียงก็ว่าได้อะ
ครับ
ไม่ได้มีอ g e n d a ในการที่จะต้อง แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
อันนี้ผมเรียนตรงๆเลย
ครับ
แต่เมื่อใช้มาแล้วปี2 ปี
อืม อืม
เราก็เห็นแล้วว่าตรงไหนที่มีจุดพิรุธตรงไหนที่มีจุดที่คิดว่าเราควรจะต้องแก้ไข
ครับ ครับ ครับ
แล้วการส่งไปให้แก้ไขเนี่ยมันก็มีหลายทางแก้เองเล็กน้อย
ครับ ครับ ครับครับ
หรือแก้โดยตั้งสสร
ครับ
ค่ะ
ก็ตรงตั้งสสรนี่แหละครับก็
ครับ ครับ
อืม
เลย มีคำถามว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ที่เขียนไว้ว่า
ครับ
อืม
แก้ได้หรือไม่
อืมอืม
เห็นไหมฮะมันก็ยอกย้อนกันไปแต่ในสิ่งที่สังคมตรงนี้หรือจะมีผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ย
โอเค
ผมเรียนตรงๆนะครับว่า
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาคิดแต่ก็ไม่ได้เป็นในส่วนที่เราจะต้องตัดสินใจ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับครับเรียนถามนิดนึงนะฮะ วันที่ 17-18 พฤศจิกา คุณวิรัตพูดเมื่อสักครู่ว่าได้โหวตแน่ๆร่างแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
เท่าที่คุยกันในกลุ่มวิปรัฐบาลนะครับ จะผ่านวาระแรกสักกี่ร่างร่างของใครที่คุยกันในวิปรัฐบาลว่าจะผ่านให้นะฮะ
จะเอาความลับมาเปิดเลยเหรอฮะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสิน
อืมแต่เห็นทิศทางแล้วใช่ไหมคะว่าจะผ่านทั้งหมดเลยไหมคะ
ยัง ก็เรียนตรงๆฮะมีทั้งร่างฝ่ายค้านและฝ่ายร่างรัฐบาลแล้วกันก็บอกเมฆหมอกไว้อย่างนั้นแล้วกัน
โอเคถ้าเช่นนั้นจะผ่านสองร่างร่างค้านร่างรัฐบาล
อืม กับร่างรัฐบาลใช่ไหมคะ
ร่างที่ว่ากันด้วยเรื่องแก้ 256 ตั้งสสร
ก็ ผมเรียนอย่างนี้ว่ามีทั้งร่างค้านและก็มีร่างทั้งรัฐบาล
โอเคโอเคได้
อืม
ที่เราคุยกันคร่าวๆนะฮะ
ได้ ได้ส่วนร่างของไอลอนี่ผ่านไม่ผ่านฮะร่างไอลอฮะ
โอ้ตรงนี้ต้องให้เขา มีการ อภิปรายกันสักก่อนแล้วเราถึงจะ
โอเค
อ๋อต้องรออภิปราย
รู้ว่า
โอเค
ก่อนเพราะมันไม่ได้เข้า
โอเค
เขาจะไปแนวไหน
โอเค
อยู่ๆเราจะไปตัดสินใจแทนโดยเฉพาะท่านวุฒิสมาชิกมันก็ไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
ครับ
ในส่วนของไอลอทั้งหมดเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะฮะ
ครับครับ
ที่ประชาชนเข้ามาแสนชื่อเนี่ย
อืม
แต่คนร่างเนี่ยคุณดนัยคิดเหมือนผมหรือเปล่าหรือผมอาจจะไม่คิดเหมือนคุณดนัย
ครับ ครับครับ
ในแสนชื่อนี่คนร่างไม่เกิน2 คนหรอกครับ
อืมอืม
แต่ที่เหลือนี่เป็นคนเข้าชื่อ
อืมครับ
มีประเด็นหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วเข้าชื่อก็มีการตรวจพบขึ้นมาว่า ทำหนังสือถึงท่านประธานชวนอย่างน้อยก็400ชื่อแล้วบอกว่า
ครับ
ไม่รู้ไม่เห็นจากการที่เอาชื่อของเขาไปแอบอ้าง
ครับ
เอาละอ่ะนี่ก็ยังเป็นประเด็นอีกท่านคุณดนัยลองนึกภาพดู
ไอ้ตรงนี้ในทางกฎหมายมันจะทำให้ร่างฉบับไอลอเป็นอันเสียไปทั้งหมดเลยหรือว่าหักชื่อที่เขาร้องกันเข้ามา
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่า ความเห็นของผมมันไม่ได้ผูกพันองค์กรไหนเลย
เอาความเห็นส่วนตัว
เพียงแต่ว่า
ความเห็นส่วนตัว
ตั้งเป็นจุดเป็นข้อสังเกตเอาไว้
ห้า
อ๋อให้เป็นข้อสังเกตอ่ะ
โอเคเอา
ตั้งเป็นข้อสังเกตแล้วก็
ทีนี้ ครับ
ผมคิดว่าในการอภิปรายน่าจะมีการอภิปรายกันมากในส่วนของกฎหมายไอลอ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็พูดกันอีกแบบเปิดแง้มๆนิดหนึ่งก็ว่า
อืม ครับ
คือมีความรู้สึกว่า ร่างออกมาเพื่อไม่อยากให้ผ่าน
ไม่อยากให้ผ่าน
แปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไรคะ
ใช่ ก็ถ้าไปดูในเนื้อในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ย
อืม
หนึ่ง แต่หมวดหนึ่งหมวดสองเห็นไหมฮะ
อืม
ข้อที่สามยกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมด
ฮะ
ที่เรามีอยู่ในวันนี้
อืม
แล้วผมคิดว่าถ้ายกเลิกองค์กรอิสระแล้วเนี่ยมันจะไปได้เหรอประเทศไทยก็เดินไปได้
อืม เลิกองค์กรนี้
เพราะวันนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบในบาง
ข้อเสนอ
อ๋อ
ส่วนที่จะตรวจ
ของไอลอ
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
สอบทั้งรัฐบาลเอง ทั้งตรวจสอบองค์กรด้วยกันเองเนี่ย
โอเค โอเค
ค่ะ
ก็รวมอยู่ในตรงนี้ทั้งหมด
โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เข้าใจละ
การแก้ไขในแนวนี้เนี่ย
อือหือ
เราก็คิดว่า ตรงนี้ จะผ่านหรือไม่ผ่านหรือผ่านแบบไหน
โอเค โอเค โอเคโอเค
อ่ะงั้น
ตรงนี้ก็เป็นปัญหากันทั้งนั้นแต่ตรงนี้ก็ไว้ดูการอภิปรายว่า
ครับ ครับครับ โอเค
ค่ะงั้นรออภิปรายวันที่ 17อีกทีหนึ่ง
แต่ละท่านจะมี
ขออีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะสั้นๆนิดนึงเลยค่ะกับเวลาเหลือน้อยนิดนะคะเรื่องตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ตกลงจะเอายังไงเพราะ2
ครับ ครับ
สสของพลังประชารัฐก็โอ้โหออกมากระซัวคุณชวนซะเละเทะทีเดียวตรงนี้ตกลงทิศทางยังไงคนก็เลยสับสน
เมื่อ วานนี้ผมก็กราบขออภัยแล้วครับแล้วก็วันนี้พรุ่งนี้ผมเจอท่านประธานผมก็ต้องผมบอกแล้วไงผมก็ต้องไปกราบ
ครับ
ขอโทษท่านถ้าเผื่อมีอะไรที่ในส่วนของพลังประชารัฐที่
ครับ ครับ
ไป ล่วงเกินอะไรทั้งโดยทางตรงทางอ้อมหรืออะไรก็
อืม อืมหือ
ในฐานะที่ผมเป็น ดูแลในส่วนของการปรองดองแล้วก็เป็นประธานวิปด้วยก็ต้องทำหน้าที่ฮะ
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้ไม่ถือว่านั่นฮะส่วนน้องทั้งหลายที่มีออกมาในระยะช่วงนี้ก็ได้ทำความเข้าใจแล้วบางส่วนนะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรล่ะครับก็ธรรมดาสส
ครับ ครับ ไม่น่ามีอะไรนะ อืมอืม
ผู้แทนก็ มีเอกสิทธิ์ในการที่จะออกมาพบ
อืม
ออกมาพูดหรือออกมา
อืม อืมอืม
แสดงความเห็นแต่บางครั้ง
แสดงความเห็น
โอเค
มันก็อาจจะรุนแรงไปบ้างแล้วก็ต้อง
ครับ
คอยคัดท้ายไว้
แสดงว่าได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะเคลียร์กันแล้วทั้งคุณศิระทั้งคุณปรินาหรือเปล่าคะ
ก็คุยกันแล้วครับบางส่วนครับ
อืม
ครับ
เอาละครับ
ก่อนหน้าที่วิปรัฐบาลก็ต้องทำทุกอย่าง
<laughs> เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณวิรัตครับขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับ
ประธานวิปรัฐบาลค่ะ คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ค่ะ
ก็ ก็
ชัดไหมหรือยังสับสนอีก
ไม่ทราบสิ คุณวิรัตอาจจะมองในประเด็นของนิติศาสตร์ แต่บางคนเขามองในประเด็นรัฐศาสตร์ในประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
ประเด็นทางการเมืองบางครั้งมันเป็นเรื่องสัญญาณมันเป็นเรื่องสัญลักษณ์
ก็มันมองได้หลายมุมไงเพราะนั้นเวลาจะดำเนินการให้ชัดเจนก็ต้องทิศทางก็ต้องชัดด้วย
แล้วแต่ เอาละครับฟังสัก <laughs> พักสักครู่ในช่วงหน้าฟัง
ช่วงหน้า
พี่ๆทหาร speaking สักนิดนึง
อ่ะได้ค่ะช่วงหน้ามาฟังทหารบ้างนะคะตอนนี้พักก่อนค่ะ